เห็ดระโงก ดีดีดี ข้อยก็พ้อคือกัน ดีดีดี ไข่บักใหญ่คือกัน <laughs> คือน่ะ สวยด้วย พุ่นน่ะ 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 สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งเห็ดนะครับ ทางอำเภอเจริญศิลป์คือเก่าครับ มื้อนี้ครับ นี่มาทางบ้านหนองโจดครับ ไปเบิ่งบ้านโคกศิลาแล้วมันบ่เกิดนะครับเนาะ มาทางบ้านหนองโจดครับ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 6 นะครับ วันที่ 6 กรกฎาคม 2567 ครับพี่น้อง ก็ไปลุ้นกันว่าจะเป็นจั่งใดนะครับเนาะ มีป่าเงียบ บ่มีรถมาจักคันบ่ มีมาสามคนครับ ที่จิกย่างเข้ามาบ่ครับ พ้อเห็ดแล้วครับเนี่ย มันเห็ดจริงได้บ่ เห็ดปวกอะ บ่แม่น สองดอกเลยครับนี่ โอ้ แม่นเห็ดปวกไปออกมาเบิ่งเด้อ นี่ นี่ มันดอกหนึ่งครับ หนึ่งดอกนี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก นี่แม่นบ่ เป็นเห็ดปวกบ่ เห็ดปวกของแท้ มันเห็ดปวกกำลังเกิดครับ
มันคือบ่มีหมู่
ก็นี่นี่ มันเห็นดอกเดียว มันเห็น นึกว่าดอกอยู่ฝั่งนั้น
เอาห่ามึง ถอนบ่ขึ้น
ปวกพร้อมสิเกิด
มันก็หลายอีหลีว่ะ
ว่ามันเห็ดปวกตาบมันบ่
บ่ มันเห็ดปวกตาบ มันว่าเห็ดปวกหยวกก็คือดอกบ่ถึงขนาดใหญ่ เห็ดปวกจิกบ่
เห็ดปวกจิก เห็ดปวก หมูเละได้เห็ดปวก เห็ดแดงดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่มัน
ก็จะมี มันสิเป็นพ่อเป็นหนาม แล้วมันเป็นหมู่ใหญ่เคลียร์ไปจังซี่ก็มีไปหมด
เห็ดปวกจิก
โอ้ย ยุงหลายโพด บ่รู้บ่ยุง ออกมาตาย
โอ้ แม่นบ่ นี่ ออกมาเดินนี่ ผมเหยียบเมื่อกี้นี่นะ กินกิน ผมย่างเหยียบมัน มาเลย มาเลย
เห็ดปวกจิก หม่องใดมันเคยเกิดมันก็จะเกิด
เนี่ยมันเพิ่งสิเริ่มเกิดนะ เห็ดระโงกก็มันสิเริ่มเกิด ยังบ่ทันได้หลาย หลังจากที่ย่างมาโดนแล้วเนาะ โอ้ เห็ดปวก เห็ดปวกตาบบ่ นี่
โอ้ย ดอก
มันมีหลายกว่านั้นอยู่บ่นี่เด้ สามดอก
จนเฒ่า
ดอกหนึ่งเฒ่าแล้ว
จะเกิดจะหงก็บ่เกิดเป็นหมู่
ดอกนี้เฒ่า มีสามดอก เอามาก่อนเนาะ
บ่เฮ็ดบ่เป็นหมู่แล้ว เก็บทีละดอกสองดอกก็สิได้พอป่น
มันปวกตาบปวกจิก
จักปวกหยังล่ะ
อันนี้เฒ่าคักแล้วอีหลี จนนั้นขุยมันออกแล้ว นี่นะครับ
โอ้ย เห็ด
ปวกสามดอก
หม่องละดอกสองดอกสามดอก มันน่ะบ่เป็นหมู่แหม
มีเกิดก็มี นี่ดิ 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 หนึ่ง พอแล้วครับ แข่งขากันนาน อู้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า สี่ รอบเลย รอบเลย
เฒ่าแล้ว
นี่เลย นี่เลย หนึ่ง โอ้
เฒ่าแล้ว หก แม่นะ
เบิ่ง นี่
เอาออกมันเฒ่า
เฒ่าแล้ว เห็ดเฒ่าแล้ว
นี่มันเฒ่า เออ เห็ดปวก โอ้ย ออกเอ้ย อันเขาเลี้ยกินจนหมดแล้ว
เฒ่าแล้วแม่ ตัวนี้มันก็เฒ่า
เขาเลี้ยกินจนหมดแล้ว
ในเฒ่าแล้วก็เอาไว้ให้มันเป็นเสี้ย ต้องเอา นี่หลอบไปหมดครับ มันเฒ่า โอ้ย นี่บ่ต้องเอา ปล่อยไว้เป็นเสี้ยโลด
ออกนั่นน่ะ
เฒ่าแล้ว ดอกนึง ได้บ่เนี่ย โอ้ย เฒ่าแล้ว จะซุ่นนี่ก็อันนี้แล้ว
เนาะ คือมาสิล้าง
แล้วมัก เห็ดระโงกบ่ เห็ดผึ้งเหลืองครับ
ดอกเดียว
นี่นางเห็ดผึ้งเหลือง
ญาติมัน
อิหยังดอก เห็ดดอกดำๆ
เห็ด
บ่ได้ ถ่าน บ่ได้แม่น
โอ้ อันนี้เห็ดขี้กระเดียน เห็ดขี้กระเดียน มันเฒ่าแล้ว เอา
เอาบ่เป็นตาแซ่บเห็ดขี้กระเดียน
เอามันแซ่บเด้อล่ะ เออ แกงแซ่บ เห็ดขี้กระเดียน
เห็ดตาเบี้ยเก็บไปนำมันสิได้หลาย
บ่ น้ำก็เอา
แขนไม่ได้นี่ กันเห็ดอ่อนนี่รถเต็มเลยนี่ ถ้ามันเห็ดบ่ออก คนเลยบ่มา หนึ่งพ่อบึ้งออกมาข้างนอกตัวบักใหญ่หนึ่งพุ่นนะ บึ้งลงไปแล้ว บึ้งเห็นแต่ขาพุ่นนะ บึ้ง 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 นี่เห็นแต่ขาเมื่อกี้ มันเห็นมันตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่ นี่ นี่เห็นไหม เบิ่ง ยายอ่องสิขอเลข บึ้ง บึ้ง กำลังเขียนเลข
เอาฮอดเลข 9 พอแล้ว
กะ 0 ฮอด 9 ตัวเนาะ รูบึ้ง
ก็สุกนี่เด้อ
รูบึ้ง
วันที่ 16 16 กรกฎาคมเด้อ เอาสองตัวเด้อ
โอ้ย มันละอาออกใบไม้นั่น
เอาสองตัว หลายตัวดอก
ไม้ยัดลงไป ยัดแน่นมันก็บ่ออกมาบ่ได้เลย
มันจะออกบ่ แค่นี้ละ
ลงไปเลย มันไปอัดทางมันหรอวะ ลงได้บ่ล่ะ
ตันทางแล้ว
เดี๋ยวใบไม้แทนกระดาษเนาะ โอ้ เห็ดหูหนูครับ <coughs> เห็ดหูหนูนำขอนไม้ มาเก็บเห็ดหูหนูไป เห็ดหูหนูนำขอนไม้ เตรียมอยู่นี่ เห็ดหูหนูนำขอนไม้นี่
กินได้บ่ ไม่รู้ ขอนนี่
มันเฒ่าตัวนี้ มันมีคนเก็บกินเนาะ
กินได้บ่ขอนนี่
มันสิบ่กินได้กันบ่
มีตัวบุ้งไม้พร้อมตัว แล้วก็ไปซื้อยากว่า
ไม้กระเดาแม่มันก็เกิดได้เห็ดหูหนู
ไม้แค่นี้ โอ้ย ก็ตอม
นี่แค่มันกิน
ตอมอีหลีเนาะ
เห็ดหูหนูป่าเนาะ
มันกินได้อยู่สิ
โพนปวก โพนปวก มันมีเห็ดปวก โพนปวก เห็นยัง เห็ด ว้าว ว้าว อุ้ย ออกไปละโงกสองดอก เห็ดละโงก เห็ดละโงกครับ มาเก็บ มาเก็บ มาตัดขามันบ่ เขาสิว่าบ่ตัดขาอีก นี่อยู่กลางเดิ่นเลยครับ นี่อยู่กลางเดิ่นเลย ตัดขาเลยนะครับเนี่ย ละโงกสองดอกนะ นี่ละโงกขาวครับ เดี๋ยวมันกำลังสิเกิดนะ กำลังพวมจะเกิด ดูใกล้ๆ กันครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ดอกนี้ก็ใหญ่ ก็ถืกกินแล้ว อันนี้ดอกใหญ่ครับ ลองดูเบิ่งครับ นี่ครับผม เดี๋ยวโชว์กัน นี่ครับ ดอกนี้ดอกใหญ่ ถ้าถืกกิน เดี๋ยวจะเอาขามันออกได้นี่ เอาขามันออก ก็จะว่าอีก ไข่บ่ ไข่เห็ดระโงกแล้วพ่อ โอ้ย นี่เลยว่านี่มันเกิดเป็นหมู่จังหวะ
โอ้ย กินแล้ว
นี่ก็เป็นหมู่ เห็ดระโงกหมู่แรกของมื้อนี้ครับ ใครเอาไอ้นี่มาแทงเลย โอ้ ยุงหลายครับเนาะ
ยุงหลาย
ตะกี้ยุงบ่หลายช่วงแรกนะ เห็น
ยุงคือหลาย
ฝนตก แฮง สะสมหลายยุง ยุงหลายครับ หม่องนี้ได้สี่ดอกครับเนี่ย ได้เคิ่งตะกร้าแล้ว เห็ดมีนางตัวนี้นี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเหลืองครับมัน เห็ดเผิ้งพระครับเนี่ย เห็ดเผิ้งพระมันเหลืองงามๆ เนี่ย มีสามดอกครับ มีนางว่ากินได้อยู่ซั่นนะ โอ้ย เหลือง สีเหลืองติดมือแล้วครับ นี่ เดี๋ยวขามันออกก่อน เอาเสียมมันไว้ก่อนพี่น้อง มันก็จะไหวอีก เอา ครับ เห็ดเผิ้งพระ ผู้ใดเคยกินบ่ คอมเมนต์มาเลยครับ นี่ เจ้าบ่เนี่ย บ่เอา เอาไปแม่นาง แม่นาง
เป็น
เหลืองห้อยสีงามเลย
เห็ดนี่ก่อน
สีงามขนาด โอ้ ในกระป๋องโค้ก เก็บไปขาย
เออ เห็ดอันนั้นแหม มันมาสิเบียร์เนาะ
เห็ดเห็ดแหม
โอ้ย อ่อนมันสิล้างได้บ่
นี่หยัง เห็ดถ่าน
เออ
เฒ่าเลยตัวนั้น
เฒ่าละ
นี่นี่ นี่แม่นบ่เนี่ย
เออ แม่นเฒ่า
นั่นน่ะ ตอนนี้เก็บมาบ่ได้อยู่น่ะ
เออ เอาอยู่ เดี๋ยวสิเบิ่งให้ก่อนค่ะ มีเห็ดถ่าน เอาได้ดอกเดียวโคโล
นี่นางเราเอาหลายดอก เราเอาทุกดอก
เอาก็เอาอันที่มันสิ โอ้
นี่ เห็ดเพ็กอะไรครับ
อยู่ตัวนี้
มีนางว่าเห็ดเพ็ก เห็ดเพ็ก
เห็ดเพ็ก เห็ดเพ็ก แกงแซ่บจ้า แกงแซ่บเห็ดอันนี้ แข็งอยู่แต่ว่าแข็งหวานๆ เด้ เวลาเฮาไปแกงอะไรมันสิหวานตัว เอ๊ะ บ่เบี้ยดอก แต่มันเบี้ยกูตายแล้ว แม่ใหญ่ไล่เมียพ่อใหญ่สีนพากูกิน ทีแรกกูก็ไปหัวขวนเพิ่นล่ะ เพิ่นเลยว่าเอาไปกินอันแกงเบิ่งซะก่อน กินแล้วสิติดใจเด้ ว่าซั่นแล้วว่า กูก็เลยเสียเล่าล้างก็ง่ายออก ขี้ดินขี้เหี้ยก็บ่ติด
เห็ดเพ็ก เห็ดเหลือง บึ้งมายามเลขฮูบึ้ง เอามันออกมาเลย มันเอาออกมาแล้ว นี่สามใบบ่ <coughs> สามตัว ครับ เลขฮูบึ้งออกมาแล้วครับ
ขอสองให้สาม
รอลุ้น
ป้า
มันก็สามตัวนี่ จับใบพวกนี้มันจะหลุดพุ่น
ขอสองให้สามแม่ ใบนี้อยู่เทิงหมู่เนาะ
มีจักอัน
ขอสองให้สามนี่
ก็สามตัว
194
194
เลขบึ้ง
มีเลขหนึ่ง เลขเก้า เลข
ใบไม้เขียนเอาครับ
194 ขอสองให้สาม
มันเขียนตัวใดลง
ศูนย์ฮอดเก้า
ศูนย์ฮอดเก้า
อันนี้ ขอสอง เดี๋ยวมันก็จะออก
ขอสองตัวให้สามตัว
ใส่มาอย่างเดียว 419 เอาไปเลย
419 ได้ 419 แล้วครับ แล้วผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ครับ เลขบึ้งได้ไหมน้องนะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็มันหมานนำกันครับ
เอ้า กล้วยอยู่ท้ายรถนี่ที่ไหนล่ะ คือว่าเอามาให้เรา
กล้วยกันสิ
เพิ่นให้เลขแล้วก็เอากล้วยมาให้เพิ่น <laughs> กล้วยสุกมาให้เพิ่น
โอ้
บึ้ง
แต่นี่เห็น
เห็นไหม ในหูมัน
เลขเก้ามันนั่นแสงเหมือน
แสง เออ มัน
เนี่ยออกพอเห็ดแล้วครับ เห็ดหยัง เห็ดไข่พะเนาะ โอ้ นี่เบลอเลยครับ
หาไปหามา
ไข่ก็ได้ดอกใหญ่ครับ โอ้ นี่ดอกใหญ่เขียวปื้อๆ เลยครับ เห็ดไข่ครับ เขียวปื้อๆ เลย เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่ เครื่องพ่นปวก เลยครับ เลยครับ นี่ ขาก่อน สวยๆ ครับ มีดอกเดียว แต่ดอกใหญ่ เดียวพอแล้ว
มีลายก็บ่มี
ดอกเดียวที่ดอก มันจะพ่นปวก ไปมันมีเห็ด ดู ลองโดนไปเลยเห็ดดอกหนึ่งนะครับเด้อ เห็ดอีหยัง เห็ดถ่านมัน เห็ดถ่านเฒ่าจัง โอ้ย คือสภาพมันเป็นจังซี่
แต่ถ้าในเฒ่ากันได้เรื่องทางหลังนี่
ขามันออกนำ คือเก่า
อันนี้มันอยู่
ฮะ
มันทันได้เฒ่า
เจ้
มันตั้งเป็นดอก
ตามเธอกินบ่ เห็ดถ่าน ส่วนสิพ้อแต่ละดอกครับ
ส่วนสิพ้อแต่ละดอก
เห็ดถ่านบ่ เห็ดถ่านกัน นี่ดอกงามอยู่ โอ้ย เคิ่งดอก ถ้าดอกหนุ่มก็ดอกนั้น ดอกยังเคิ่งดอกผม ครึ่งดอกครับ เห็ดถ่าน เอาตีนมันออกครับ เห็ดถ่านครึ่งดอก นี่นางพ้อเห็ด เห็ดหยัง แม่ เห็ดไอ้ นี่ เห็ดระโงกดอกใหญ่หนึ่งบานมืออยู่ ป้าแม่นวะ นี่เนี่ย นี่ก็ฝ่ามือพุ่นน่ะ เนี่ย
ดอกเดียวอิ่ม
ดอกเดียวเลย
ดอกเดียวอิ่มค่ะ ดอกเดียวอิ่ม
เก็บ เก็บ
ร้อยบาทแม่ออง
มีดอกเดียวเขารอ
ดอกเดียวแม่
บักใหญ่หนึ่งบ่
เออ แกงดอกเดียวโอเคเลยว่างั้นนี่
ว่าแล้วแม่นางสิอากเอาเห็ด <laughs> เห็ดระโงกวะ
ป๊าด เนื้อดอกเดียวแม่
ดอกเดียวบานเบ้อๆ เลย
แต่ว่าไข่มันเขากินพี่ ที่ไข่มันเขากิน เนี่ย
ดอกเดียวเต็มตะกร้า <laughs> ดีดีดี ข้อยก็พ้อคือกัน ดีดีดี ไข่บักใหญ่คือกัน <laughs> คือน่ะ สวยด้วย พุ่นน่ะ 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 คือน่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ไข่ที่กูได้อีกออง
ไข่บักใหญ่นะครับนี่ คือน่ะ
บ่มีหมู่แม่ยาย
นี่นะ
ดอกเดียวเธอนี่เห็น
อะไรมันก็อยู่พากันมานั่นน่ะ
เจ้าเบิ่งเห็ดอันนี้มันเห็ดละ
แม่น
เก็บไปเลยครับ
แม่นเหรอ อีนี่บ่แม่นจังได๋ เห็ดละโงกบักคักๆ
เอามีดทางเอาไป
เพิ่นเอาออง เอาแนวไปเอาอันดอกพุ่น
แงะ แงะ แงะ
หัวออกดอกเดียว
นี่ออกดอกเดียวนะ
หาเพื่อนๆ มันมาลอง ดอกงามดีกว่า
ปีกายไม่ค่อยไม่ได้อยู่แบบนี้เลย
งาม
เปลี่ยนเพื่อไปใส่ว่า
ตัดขา ตัดขา ออกกล้องก่อน เขาเจ้าสิว่า
เปลี่ยนเพื่อไปใส่ว่า บ่เห็น
คนหลายๆ
ใส่
นี่เขาเจ้าเลี้ยวเข้าไปซอยนี่ รถคนหลายๆ นั่นน่ะ
รถใหญ่
เอาเขาเจ้าไปเก็บเห็ดแต่บอกใครไว้ รถใหญ่รถกระบะเนี่ย นี่เขาเจ้าเลี้ยวเข้าไปซอยนี่ ซอยข้างหน้าเขานี่ล่ะ
ค่อยเกิดตัว
นี่ ดอกไง
แม่นได้หมู่ละสามดอก สองดอกก็สิไคอยู่นะ ว่า เยี่ยมเธอไปใส่ ก็คือบ่หา ก็คือบ่หาหมู่มันเลยนะ
มาสรุปเห็ดมื้อนี้พ่อแม่
ได้ส่ำนี้ล่ะ
พ่อแม่นางสิได้จักแกงแล้วว่าเห็ดเราหลายอย่าง
เดี๋ยว ออก
นี่ดอกใหญ่กว่าหมู่มื้อนี้
จ้างกูก็บ่ถิ่ม
บาน
อันนี้นะครับ นี่
คนบ่เห็นเนาะ
อันนี้ได้ป่นหนึ่ง
โอ้ย มันได้อันโตอันดอกตุ่มๆ ก็ได้ตัวหั่นน่ะ เห็ดไข่
เอายังว่าได้คู่สา บ่มีหมู่ข่อยยังว่าอยู่
นี่ดอกนี้ผมได้
ดอกนี้ละที่เหยียบ คันแม่นถ้ามันออกอันจังซั่นน่ะบักใหญ่เด้อเนาะ
มีนางเอิ้นไปเอาเห็ด นี่ได้เห็ดคนละป่นมาพี่น้อง
ภูมิใจนะ
บ้านเฮามันก็ส่ำนี้ล่ะ บ้านเฮา บ้านเฮาบ่ได้หลายคือเขานะครับ คลิปนี้ก็ตอนรับ สวัสดีครับ
มันก็ทันได้เกิดเนาะ เห็ด
มื้อนี้มีรถอยู่คันเดียว หาอยู่สามคนนี่ บ่มีผู้อื่น นี่ไทบ้านเขาเจ้าคันสองคันเนาะ มอไซค์
เจ้ากับเมียล่ะ